คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast แนะนำ 3 วิธีง่ายๆ สร้างความมั่งคั่งและร่ำรวยให้กับคุณ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง IDEA Podcast Podcast เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ไหนคะ ใครอยากรวยบ้าง ใครอยากรวยขอคนละ1ไลค์ค่ะ ใครกดไลค์ EP นี้ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ ชีวิตเราก็คงไม่พ้นเรื่องของความอยากรวย อยากมั่ง อยากมี มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เราค่ะ ที่ต้องการการอยู่รอดและต้องการความมั่นคงในชีวิต ซึ่ง 3 วิธีที่ไอเดียจะแนะนำต่อไปนี้ค่ะ ไอเดียก็ไปได้ฟังได้อ่านมาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ ความรวยของแต่ละคนทำได้ 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ หารายได้ให้ได้มากๆ วิธีที่ 2 ลดความต้องการของตัวเองลง และวิธีที่ 3 หารายได้ให้มากกว่ารายจ่ายในทุกๆวันค่ะ คุณผู้ฟังเลือกที่จะรวยด้วยวิธีไหนคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะจะเลือกวิธีที่ 1 ค่ะ เพราะว่าความรวยมันคือสิ่งเสพติด ยิ่งทำได้ยิ่งสนุก คนรวยส่วนใหญ่นะคะจะให้ลดความต้องการตัวเองลง หรือว่าเน้นอดออมมากกว่าการหารายได้เยอะๆเนี่ย บอกเลยว่าหาได้น้อยคนค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ สายพอเพียง ลดความต้องการของตัวเองลง ทำได้ยากพอๆกันเลยค่ะ เพราะมันขัดกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ส่วนใหญ่ต้องรวยมากถึงจะพูดว่าพอเพียงและ slow life ได้ค่ะ แต่ทั้งสองวิธีจะเครียดหน่อยๆ เพราะว่ามันมีตัวเลขค้ำคออยู่ ที่เราจะต้องทำให้ได้ ที่จะต้องไปให้ถึง มันเลยกดดันกับชีวิตของเรามากๆค่ะ ขยันทำงานแทบตาย ผลลัพธ์ก็โตช้าเหลือเกิน ผลลัพธ์ไม่ได้ตามที่หวังก็นอย นอยแล้วก็เครียด เครียดแล้วก็ถามตัวเองว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็ร้องไห้ใช่ไหมคะ เพราะเอาความรวยของตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับความรวยของคนอื่น คนอื่นซื้อรถ เราก็อยากได้รถ คนอื่นซื้อบ้าน เราก็อยากได้บ้าน อยากรวยเท่าคนนี้ พอรวยเท่าคนนี้แล้วก็อยากรวยเท่าคนต่อไปอีก มันเลยเหมือนเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่น พอทำไม่ได้แบบเขาก็เครียดสะสม และเป็นบ้าไปเลยก็มีค่ะ คำถามต่อไป ทำไมรวยแล้วมันเครียดจังเลย มันใช่วิธีคิดที่ถูกแล้วหรอ ก็เลยอยากเสนอความรวยแบบที่3ค่ะ ไม่ต้องมีเป้าความรวยก็ได้ ช่างมันทิ้งมันไปเลย ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะทุกระดับความรวยมีคนรวยกว่าเราเก่งกว่าเราเสมอ โฟกัสที่ความรวยของตัวเอง อย่าไปเปรียบเทียบ อย่าไปดูคนอื่นเยอะ ใครจะไปรู้ว่าเจ้าสัว CP อาจจะเครียด เพราะรวยน้อยกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กก็เป็นไปได้ค่ะ เราลองเปลี่ยนเป็นหารายได้ให้มากกว่ารายจ่ายในทุกๆวันดีไหม ถ้าเป็นแบบนี้รับรองว่าไม่จนแน่นอนค่ะ และไม่ต้องเครียดกับเป้าหมายความรวยของตัวเองด้วย แต่สิ่งที่ยังทำให้เรารวยตอนนี้ไม่ได้ก็คือว่าเราขาดตัวคูณทางด้านเวลาค่ะ พอเวลานานขึ้นส่วนต่างที่เกิดจากรายได้และรายจ่ายจะทำให้เรารวยขึ้นเอง เดี๋ยวคุณก็รวยไม่ต้องรีบค่ะ พอเริ่มหาเงินได้ระดับหนึ่งรายจ่ายมันก็จะโตตามทันรายได้ของเราค่ะ ดังนั้นมีมากไปก็ใช่ว่าจะมากให้มันมีมากนะคะ อย่าใช้ชีวิตหาเงินให้มันเครียดมาก ต้องหาเงินให้มีความสุข แล้วเอาชีวิตไปใช้บ้าง ชีวิตมันมีอะไรที่มากกว่าการทำงานหาเงินแล้วก็แก่ตายค่ะ พอเป็นวัยรุ่นทุกคนจะตามหาความสนุก พอเริ่มใช้ชีวิตทุกคนจะตามหาความรวย พอเลย 30 ทุกคนจะเริ่มตามหาความมั่นคงและความสำเร็จ พอหาเงินมาสักพักก็ตามหาเวลาชีวิต พอแก่ก็เริ่มตามหาสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งสุขภาพสำคัญมากๆ ถ้าเราเสียมันไป เงินและเวลาที่มีก็อาจไร้ค่าค่ะ อย่าหาเงินมาจ่ายเฉพาะค่ารักษาดูแลสุขภาพ สุดท้ายเราก็แค่ต้องการความสุขเล็กๆน้อยๆ มีเพื่อนที่ดี มีแฟนที่ดี มีสังคม มีครอบครัวที่ดี ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำ ได้ไปในที่ที่อยากไป ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องระแวง ดังนั้นทำงานให้สนุก ใช้ชีวิตให้มีความสุข ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณก็รวย สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบ หรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่อง IDEA Podcast ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ